ชาวบ้านนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบหลังพบกลุ่มพระมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมออกเดินเรี่ยไรเงินภายในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีตรวจสอบนะคะมีการแสดงอาการพิรุธก่อนไหวตัวหลบหนีออกนอกพื้นที่ค่ะ
ในช่วงเช้าของวันนี้ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบกลุ่มพระประมาณ 7-8 รูปมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมออกเดินเรี่ยรายเงินภายในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบหลังจากกลุ่มพระดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พากันเดินหนีมุ่งหน้าเข้าถนนขวางอำเภอเมืองจันทบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจอำเภอเมืองจันทบุรีจึงทำการนิมนต์พร้อมสอบถามและขอดูใบสุทธิเพื่อแสดงตัวด้วยจากการพูดคุยกลุ่มพระดังกล่าวได้ยื่นใบสุทธิให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจดูโดยระบุว่าเป็นพระมาจากวัดร่องกล้าจังหวัดลพบุรีแต่เมื่อสอบถามว่ามาทำอะไรที่จังหวัดจันทบุรีพระทั้ง3รูปกลับตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าจะมาหาหมอเนื่องจากป่วยเป็นริดสีดวงทวารทั้ง3รูปจากนั้นได้แสดงท่าทางพิรุธพูดจาวกไปวนมาและรีบเดินหนีไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นผู้สื่อข่าวได้สอบถามชาวบ้านที่เคยพบเห็นพระกลุ่มดังกล่าวและเคยถูกเรี่ยไรเงินทราบว่าในช่วงก่อนเข้าพรรษาจะมีผู้แต่งกายคล้ายพระวันละ 30-40 รูปมาเดินเรี่ยไรตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตี 4และตี 5ส่วนช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาจะเห็นมีมาประมาณ 7-8 รูปแต่จะเป็นหน้าเดิมๆโดยจะมาเรี่ยไรเงินจากชาวบ้านอ้างว่าจะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดของตนที่ต่างจังหวัด บางรายเมื่อชาวบ้านทำบุญใส่บาตรเสร็จจะมีการเรียกของเงินจากชาวบ้านด้วยทางนี้เมื่อพูดคุยกับชาวบ้านเสร็จจึงได้เดินทางไปตรวจสอบในบริเวณที่คาดว่าจะมีกลุ่มพระดังกล่าวออกมาเดินเรี่ยรายสร้างความรำคาญใจให้กับชาวบ้านก็ได้พบกับพระซึ่งมีอายุมากแล้วเดินอยู่แต่เมื่อสอบถามกลับมีท่าทีผิดสังเกตจึงได้สอบถามที่มาที่ไปโดยรูปล่าสุดนี้อ้างว่าเป็นเพื่อนกับพระรูปหนึ่งที่วัดกลางทางเจ้าหน้าที่จึงพาไปพบแต่เมื่อไปถึงวัดและได้มีการสอบถามพระที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นเพื่อนกันกลับไม่รู้จักและเมื่อมีการสอบถามถึงวัดที่บวชและจำพรรษารวมถึงพระอุปัชฌาย์กลับตอบไม่ได้เช่นกันนอกจากนี้เมื่อขอดูใบสุทธิกลับไม่มีให้ดูมีเพียงใบฉายาบัตรและหนังสือสวดมนต์เพียง 2-3 เล่มอยู่ภายในย่ามด้านวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างผู้ที่เคยถูกว่าจ้างจากกลุ่มพระดังกล่าวให้ไปส่งที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดจันทบุรีเปิดเผยว่าเคยเห็นพระกลุ่มนี้มาหลายครั้งส่วนมากจะพบ 2-3 วัน 1 ครั้งซึ่งจะจ้างให้ตนมาส่งขึ้นรถที่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารซึ่งเมื่อขึ้นรถแล้วจะมีการพูดคุยถึงเรื่องเงินที่ได้รับมาในวันนั้นๆด้วย
เขาขอของส่วนใหญ่จะขอเงินมากันกี่องค์ครับเนี่ย
หลายองค์ครับมาประจำไปเปลี่ยนกันมา2-3 วันมาชุดนี้2-3 วันมาอีกชุดหนึ่ง บางทีก็จะเตะวินด้วย
อ้าวทำไมล่ะครับ
มีครับมีตะเตะวินด้วย
ทำไมอะคะ
เขาไม่พอใจวินวินไม่ไปส่งเขา
แล้วส่วนใหญ่เขาให้ไปส่งที่ไหนอะคะ
บกสครับ
รู้ไหมคะว่าเขามาจากที่ไหน
ผมถามเขาเขาบอกว่ามาจากกรุงเทพ แล้วผมถามผมเลอะจกอีกวันหนึ่งวันนั้นผมนั่งรถไปด้วยผมก็เลยถามว่า พี่ครับนี่ช่วงเข้าพรรษาแล้วนะครับ แล้วทำไมไม่มีวัดประจำพรรษาแล้วครับ เขาก็เฉย
ค่ะ แล้วเขามีพูดคุยอะไรกันมากกว่านี้ไหมคะ
มีครับ ก็คุยบางทีก็แต่พูดไม่เพราะอยู่บนรถบางทีซ้อนสามผมมันพูดไม่เพราะก็มึงมึงกูกู หาเอ้ยอะไรนี้ ไม่เขาไม่บอกรายได้เขามีแต่บอกว่ายังดีกว่าไม่ได้มาแล้วยังดีกว่าไม่ได้เขาว่าแบบนี้ครับ ยังดีกว่าไม่ได้ไง
ค่ะ
นั่งบนรถหลังผมนะก็คุยกันผมกำลังฟังบอกดียังดีกว่าไม่ได้ครับส่ง2-3 วันเนี่ยก็มาอีกผมเลยบอกกับจะไปทำไมอีก2-3 วันก็มาอีกแล้วแล้วก็มาจริงๆ
ค่ะ มาครั้งหนึ่งหลายรูปไหมคะ
หลายรูปครับถ้าช่วงออกพรรษานี่เยอะ ช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษา
อืม แต่ก็เจอแบบนี้บ่อย
ครับแบบนี้บ่อยครับ
ค่ะ
ทั้งนี้หลังจากที่หลวงพ่อมหาเอียงเจ้าอาวาสวัดกลางอำเภอเมืองจันทบุรีได้ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดของพระชเวงปะพาโสซึ่งอ้างว่าเป็นพระมาจากจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อที่จะไปหาหมอที่กรุงเทพมหานครก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำไปยังวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงเพื่อพบกับพระอัฐโมลีเจ้าคณะอำเภอเมืองจันทบุรีเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานสอบถามไปยังวัดที่ปรากฏตามใบฉายบัตรก็ไม่พบว่าเป็นพระที่บวชจำพรรษาที่วัดดังกล่าวซึ่งเจ้าคณะอำเภอเมืองจันทบุรีได้ทำการตักเตือนพระรูปดังกล่าวถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมและได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งตัวขึ้นรถกลับต่างจังหวัดไปอย่างไรก็ดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่พบกลุ่มพระลักษณะดังกล่าวเข้ามาขอเรียรายเงินโดยมีท่าทีผิดสังเกตให้เป็นหูเป็นตาและแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อมาตรวจสอบเพื่อที่คนกลุ่มนี้จะได้ไม่มาหากินกับชาวบ้านในลักษณะเช่นนี้อีกค่ะ